สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะจะมาพูดกันนะคะว่าทำไมนะคะเราจะต้องขัดผิวนะคะหรือผลัดเซลล์ผิวของเราจำเป็นไหมที่เราต้องขัดผิวนะคะเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้ออกวันนี้นะคะเรามาฟังกันนะคะวันนี้เราก็อย่างที่บอกว่าการขัดเซลล์ผิวนะคะเป็นการปรับสภาพผิวแล้วก็ขจัดเซลล์นะคะขจัดเซลล์เก่าหรือเซลล์ที่ตายแล้วหรือเซลล์ที่อยู่บนชั้นบนผิวหนังของเรานะคะให้หลุดออกไปทำไมรู้ไหมคะเพราะว่าผิวนะคะจะได้มีการผลัดเซลล์ผิวนะคะ เพราะว่า ผิวเนี่ยถ้ามันไม่เกิดการผลัดเซลล์ผิวเป็นเวลานานมันก็จะมีเกิดการอุดตันนะคะของสิ่งสกปรกต่างๆของไขมันต่างๆก็จะก่อให้เกิดอาการของผิวเนี่ยแห้งหรือว่าเกิดริ้วรอยนะคะ ในที่สุดดังนั้นนะคะการขัดเซลล์ผิวนะคะจึงจะช่วยขจัดผิดสิวขจัดเซลล์นะคะที่ตายแล้วนะคะให้หลุดออกนะคะแล้วก็ลดริ้วรอยนะคะที่อยู่บนชั้นบนผิวเนี่ยรอยดำต่างๆริ้วรอยนะคะผิวที่มันอุดตันไขมันต่างๆแล้วก็กระตุ้นนะคะผิวเซลล์ผิวใหม่เนี่ยให้ทดแทนขึ้นมาให้เกิดความชุ่มชื่นขึ้นมาแทนนะจ๊ะอย่างไรก็ตามนะคะคุณจำเป็นนะคะที่จะต้องขัดผิวด้วยวิธีการที่ถูกต้องด้วยนะคะเพื่อป้องกันการเกิดการระคายเคืองนะจ๊ะไม่ควรที่จะขัดผิวนะคะหรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องขัดผิวเราเนี่ยทุกวันนะคะเพราะนั้นนะคะเนื่องจากว่าการที่เราขัดเซลล์ผิวทุกวันอาจจะทำให้ผิวหนังชั้นบนเนี่ยนะคะเกิดการที่ ยิ่งทำให้ผิวเนี่ยแห้งนะคะแล้วก็ ทำให้ผิวเนี่ยมันต่อต้านนะคะแล้วก็เวลาเราโดนแสงแดดนะคะหรือว่าแสงนีออนต่างๆมันก็จะไม่มีตัวที่ปกป้องนะคะหรือพวกมลภาวะต่างๆเพราะฉะนั้นการขัดเซลล์ผิวนะคะการผัด ผิวนะคะที่ถูกต้องนะคะอย่างคนที่มีผิวแห้งนะคะคนที่มีผิว2 ครั้งนะคะต่อสัปดาห์นะคะส่วนคนที่มีผิวมันก็สามารถขัดได้ประมาณสัก4 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าการที่ผลัดเซลล์ผิวเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นนะคะเซลล์ผิวใหม่ของเราให้ ชุ่มชื่นและก็สวยสดใสนั่นเองเพราะฉะนั้นการขัดผิวเนี่ยจำเป็นนะหลายคนนะที่เข้ามาคุยกับนิชภานะคะบางคนเนี่ยนิชภาแนะนำว่าเฮ้ยคุณคะคุณต้องแบบว่า ขัดใบหน้าหน่อยขัดเซลล์ผิวหน่อยก่อนที่คุณจะไปงานปาร์ตี้นะคะหรือว่าออกงานต่างๆนะคะหรือว่าเอ้ยผิวมันจับแล้วมันมีตะปุ่มตะป่ำต่างๆนะคะตัวนี้จำเป็นนะการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยก็จำเป็นด้วยแล้วสารสกัดที่ใช้นะคะก็ยิ่งจำเป็นนะคะวันนี้มีตัวนี้นะคะมาแนะนำเป็นตัวที่นิชภาชื่นชอบมากเลยอีกตัวหนึ่ง นะคะในการผลัดเซลล์ผิวอย่างวันนี้นะคะก็ขัดเซลล์ผิวนะคะแล้วก็แต่งหน้าก็จะจับหน้าดีเลยหน้าก็จะกระจ่างใสนะคะในตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดธรรมชาติทั้งหมดนะคะก็จะมีในเรื่องว่านหางจระเข้เนี่ยเป็นหลักเลยในเรื่องของว่านหางจระเข้นะคะก็จะมีในเรื่องของการลดการอักเสบของผิวนะคะทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ แผล ที่เป็นสิวต่างๆผื่นคันต่างๆรอยแดงต่างๆก็จะสมานตัวรักษาแผลให้หายเร็วขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีตัวในเรื่องของปาเปนนะคะปาเปนของมะละกอนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการ ขจัดเซลล์ผิวเก่านะคะเผยผิวใหม่ให้เอาเซลล์ที่ตายแล้วให้ออกนะคะแล้วก็ลดริ้วรอยคืน ผิวนะคะที่ให้สวยเนียนนุ่มนะคะกระจ่างใสนะคะเพราะว่าในนี้นะคะในปาเปนมะละกอมี AHA นะคะจากธรรมชาติแล้วก็อุดมด้วยวิตามิน A
ด้วยนะคะ
และก็ซึ่งดีเยี่ยมยอดมากแล้วอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือมีในเรื่องของเยื่อไผ่ รู้ไหมคะว่าเยื่อไผ่มีความสำคัญยังไงแล้วก็มีในเรื่องของเยื่อไผ่เยื่อไผ่เนี่ยค่ะก็จะเป็นผงเยื่อไผ่มาในเรื่องของการมาดูดสารพิษนะคะมาดูดสารพิษสารที่ตกค้างนะคะจากที่อยู่บนใบหน้าเราเพราะว่าหลายท่านก็ใช้ทั้งครีมใช้ทั้งเครื่องสำอางนะคะต่างๆใช่ไหมคะตัวนี้ก็จะมาเอา สิ่งสกปรกนะคะพวกสารพิษต่างๆที่มันตกค้างมลภาวะต่างๆที่อยู่บนใบหน้านะคะในพิษตัวนี้ออกจากใบหน้าเราเลยนะคะแล้วก็เขาก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวนะคะเอาสารพิษออกแล้วแล้วก็ฟื้นฟูผิวให้กับเราด้วยนะคะแล้วก็ลดริ้วรอย
ก็จะดูดเอาสารพิษ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะในปาเปนนะคะก็ยังช่วยในเรื่องของเผยนะคะผิวใหม่นะคะเพื่อความกระจ่างใสของใบหน้าแล้วยังมีตัวเด่นๆดีๆอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของโจโจบีดนะคะโจโจบีดนะคะก็จะช่วยขจัดเซลล์ผิวนะคะแล้วก็ขจัดสิ่งสกปรกนะคะสิ่งอุดตันนะคะที่อยู่บนรูขุมขนรวมทั้งเซลล์ผิวเก่านะคะที่เสื่อมแล้วนะคะให้หลุดออกนะคะแล้วก็เผยผิวใหม่ได้เร็วยิ่งขึ้นผิวก็จะกระจ่างใสกลับมาเนียนนุ่มชุ่มชื่นอีกครั้งยังไงล่ะคะนี่เลยสิวเซียนนะท่านใดที่มีปัญหาสิวเซียนที่อยู่บนจมูกสิวเซียนสิ่งอุดตันใบหน้าของเรานะคะรูขุมขนกว้างมีสารพิษที่ตกค้างบนใบหน้าหน้าไม่ใสนะคะหน้าหมองคล้ำต่างๆนะคะแนะนำให้ขัดผิวนะคะอย่างที่เน้นย้ำไปว่าการขัดผิวเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ผิวแห้งฟังดีนะคนที่ผิวแห้งนะคะให้ควรใช้นะคะสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะคะส่วนคนที่มี ผิวมันนะคะก็4ครั้งต่อสัปดาห์ได้นะคะหรือท่านใดนะคะที่จะออกงานอีเวนต์ต่างๆงานปาร์ตี้งานแต่งงานบวชนะคะไปออกงานแต่งตัวสวยๆแต่งหน้าสวยๆอยากให้เครื่องสำอางแต่งแล้วติดทนนานแล้วก็เป็นออร่ากระจ่างใสนะคะแล้วก็เผยผิวใหม่ให้ผิวดูชุ่มชื่นก็แนะนำนะคะตัวนี้เลยนะคะตัวนี้เป็นตัวขัดผัดเซลล์ผิวนะคะอย่างดีเลยของ Forever นะคะตัวนี้ให้ความชุ่มชื่นของผิวเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้ออกแล้วคืนผิวใหม่ให้กับเรานะคะราคาก็เบามากราคา เบามากเลยนะคะที่ 203 โครนเท่านั้นนะคะ Smoothing Exfoliator นะคะของ Forever Living นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขัดเซลล์เลย รับประกันดีมาก แล้วที่สำคัญนะคะ เวลาเราขัดเนี่ยอย่าลงน้ำหนักแรง เพราะว่าไอตัว jojoba bead ก็ดีนะคะ ตัว ในเรื่องของผงเยื่อไผ่นะคะ เขาก็จะช่วยผลัดเซลล์เราอยู่แล้ว เราก็ขัดรูปเบาๆนะคะบนใบหน้าให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำออกเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูให้ดูเนื้อดูเนื้อนิดนึง นี่ค่ะ เนื้อก็จะเป็นเนื้อแบบว่า ถ้าคุณสัมผัสได้มันจะเป็นเหมือนเนื้อทรายนะคะ เนื้อทรายมาขัดเล็กๆๆๆนิ่มๆๆๆๆของเรานี่แหละนะคะ แทบไม่มีกลิ่น กลิ่นจะหอมอ่อนๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวขัดหน้าที่ดีเยี่ยมยอดนะคะ แนะนำนะคะ เราการันตีสินค้าที่ 60 วันไม่ดีเรายินดีคืนเงินได้เลยค่ะ สนใจก็ติดต่อเราเข้ามาหรือติดต่อคนที่แชร์คลิปนี้ได้เลยจ้ะ